ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ลัคนาราศีตุลนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ต้องบอกว่าดาวศุกร์นั้นทับลัคนาราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปัญจมหาบุรุษโยคตรงนี้ ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นนะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลดาวศุกร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับมันนำมาซึ่ง การเงินต่างๆความอุดมสมบูรณ์ด้วยแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในที่ที่ผมบอกตรงนี้เนี่ย มันแปลความหมายถึงว่าการเงินการทองของคุณนั้นมีจับจ่ายใช้สอยอย่างสบายๆแต่ก็ต้องระวังที่ไปใช้เงินผิดประเภทหรือไปซื้อของที่ไม่น่าซื้อนะครับเหตุผลเพราะว่าไอ้ดาวการเงินจริงๆคือดาวอังคารเนี่ยมันก็ไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วก็ไปไปได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรบางทีไปซื้อของบางอย่างด้วยความใจร้อนอาจจะไม่ได้อยากได้จริงๆหรอกแต่มือลั่นนะซื้อไปแล้ว นะครับก็ขอให้ดูให้ดีขอให้ดูให้รอบคอบแต่ซินแสหมิงก็เชื่อว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลในภาพรวมนั้นยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังนิดนึงนะครับจะมีปากเสียงจุกจิกขัดแย้งกับคนรักในเรื่องการเงินนะ ไม่รู้คุยกันอีท่าไหนนะครับแต่ผมเอ่ออธิบายให้ฟังตรงนี้ไว้คร่าวๆตรงนี้ก่อนว่าชาวตุลให้ระวังความขัดแย้งในเรื่องการเงินกับคนรักคู่ครองนะ ในสัปดาห์หน้านะครับนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกันยายนวันจันทร์เป็นวันที่ไม่ค่อยดีนักนะครับเป็นวันแห่งความอารมณ์ร้อนเป็นวันแห่งเอ่อเจ้าตัวเองชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีโทสะหรือว่า ใครยั่วโมโหใครพูดอะไรนิดนึงก็ทำให้ตัวของคุณเองนั้นหงุดหงิดเป็นฟืนเป็นไฟได้เหมือนกันพอผ่านมาถึงวันอังคารและวันพุธนะครับก็แฮปปี้ขึ้น สบายใจขึ้นแล้วก็เป็นสองวันที่คุณเองนั้นจะมีความรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นน่ะ นะครับติดต่องานอะไรก็จะมีความสำเร็จด้วยวันพฤหัสก็ถือเป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันจะมีโชคดีเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆหรือถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับออนไลน์ในสัปดาห์หน้านี้วันพฤหัสเป็นวันที่ดีมากนะครับวันศุกร์เป็นวันที่ bad luck นะครับเป็นวันที่โชคไม่ดี วันศุกร์นะสัปดาห์หน้านะครับเป็นวันที่โชคไม่ดีของชาวลัคนาราศีตุลระวังความขัดแย้งในเรื่องของงานปากเสียงถ้าเกิดคุณทำงานอยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งแผนกแผนกใดแผนกหนึ่งระวังปากเสียงกับ partner หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ร่วมกันนะจู่ๆมันก็มีเรื่องทำให้ขบเกลียวกันหรือว่ามีเรื่องทำให้ไม่ไม่พอใจกันขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละนะครับพอมาถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ happy ขึ้นนะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลนั้นดาวความรักไปสถิตอยู่กับดาวอีกสองดวงรวมเป็นสามดวงแล้วก็ไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับ มีโอกาสไปเจอใครจากโลกโซเชียลนะครับแต่อาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่ก็ได้เช่นไปปิ๊งปังเขาแล้วก็ไปทักไปคุยกันยังไงก็ไม่รู้แหละแต่เขามีเจ้าของอยู่แต่เขาก็จะมีใจกับคุณก็ลองดูก็แล้วกันครับดวงมันแปลกๆเหมือนกันแหละดาวไปเดินเป็นวินาศนะแต่ก็เป็นมหาจักรไปอยู่กับดาวพุธอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวพุธเป็นเจ้าแห่งการสื่อสาร นะดูยังไงแม่งก็ต้องเจอกันทางโซเชียลแน่ๆชาวลัคนาราศีตุลแต่ก็ขอให้ดูให้ดีนะครับมันเหมือนกับมันมาทั้งสุขทั้งทุกข์เลยอ่ะเพราะว่าชอบกันคุยกันแต่ว่าเขามีคู่อยู่ชาวตุลก็ดูให้รอบคอบกันแล้วกันนะอย่างไรก็ตามชาวตุลนะในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังจะมีปากเสียงกันเรื่องการเงินเออจู่ๆก็จะมีเรื่องทะเลาะเรื่องไม่พอใจกันในเรื่องเงินเงินทองทอง
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล